สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ออกนอกสถานที่ พามาเบิ่งไม้งามๆ ต้นอะไร ดูไปก่อน เดี๋ยวย้อนบอกทีหลัง เบิ่งพี่น้อง นี่ ก็งามอยู่เด้เนาะ ไม่เลี้ยงบ่ค่อยดูแลนะพี่น้อง นี่ ไม้เลี้ยงปล่อยไม่ค่อยดูแลก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ปล่อยให้กิ่งเขาเบียดกันแห้งตาย นี่จ้ะ ต้นข่อยจ้ะ อันนี้ต้นข่อย อันนี้ข่อย เบิ่งกิ่งเขาดูพ่อพี่น้อง พู้นน่ะ นี่บอนไซข่อย เบิ่งตรงที่เพิ่นเฉียงจนว่ามันหุ่มกันหมดแล้ว พี่น้อง นี่ไม้บ่ค่อยได้เบิ่ง บ่ค่อยได้ดูแลเด้พี่น้อง ว้าย ถ้าอยู่กับอีฉันนี่ ฉันว่างามคักเป็นไห้แล้วนะ นี่ ข่อยอะ บอนไซข่อย ต้นข่อยจ้ะ เห็นไหม พู้นน่ะ พามาเบิ่งไม้ ไม้เก่า ไม้เก่าแก่ ไม้เลี้ยงโดน งาม บ่ กระถางบักใหญ่ พุ่มบักใหญ่ พุ่มบักใหญ่ มาเบิ่งทางนี้ ว้าย ทำอะไรนั่น แอบเล่นขี้ตม <laughs> ผู้ลังคนแอบเล่นขี้ตม แอบเล่นน้ำฝนตก ฝนตกเด้อพี่น้อง โอ้ยงาม ข่อยตัวนี้โคตรงามเลย อีหลี พู้นน่ะ พู้นน่ะ ข่อยจ้าข่อย แม่เนาะ กระถางบักใหญ่จ้ะพี่น้อง ยกสี่คนพู้นล่ะจ้ะ เบิ่งพาเบิ่งต้นเขา งามหลาย นอนเฮ็ดหลงๆอยู่ พู้นน่ะ ต้นเพิ่นน่ะ พู้นน่ะ เลี้ยวขึ้นมา ขึ้นมา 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 พู้นน่ะ เอ้ย สวยงาม พู้นน่ะ ท่อมอไซค์พู้นพี่น้อง <laughs> ป๊าด แม่นเนาะ เบิ่งตรงนี้เขามาเกยกระถางพี่น้อง นี่ขนาดฝนตกยังแห้งอยู่ โอ้ย สะออน ออนซอน กิ่งเขาแห้งพี่น้อง กิ่งแห้ง โอ้ย บ่ต้องย้านดอกพี่น้อง ข่อยเขาใหญ่ไว กิ่งแห้งซี้ฉันเลี้ยงคราวเดียว ตัด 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 ตัดอย่างเดียวล่ะ คันแม่นผู้ขา น่ะ นี่ฉันก็สิเลาะเล็มออกอย่างเดียวล่ะพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันแห้งหมดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย เพิ่นบ่ค่อยรักษา เนี่ยเนาะ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะทำเป็นชั้นเป็นถาด ทำเป็นทรงให้มันสวยๆงามๆให้มันเห็นกิ่งเห็นก้าน อันนี้ก็เป็นตะโก ตอเหมือนกันเลย โอ้น่ะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ตะโกนูจ้าตะโกนูอันนี้เพิ่นก็บ่ตัดบ่แต่งพี่น้องพุ่น เพิ่นปล่อยให้ง่าให้กิ่งมันแห้ง เนี่ยคันมันหนามันก็ คุ้มกันมันก็สิแห้ง พี่น้องกิ่งข้างในเขาก็สิแห้ง พี่น้องเห็นเลขออกอยู่มือบ่ <laughs> ตะโกนูจ้านี่ตะโกนูเบิ่งต่อเขาได้บัดนี้พี่น้อง เบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งกิ่งเขา โอ้ยบักใหญ่พุ่นน่ะ ใหญ่แล้วพุ่นน่ะ ดำปึ๊ด นี่ดำธรรมชาติดำเหมือนตอตะโกอีหลี คือเพิ่นว่าล่ะ ดำแท้ดำว่าดำอีหลีแห้งถึกน้ำแห้งถึกกัน ฝนแห้งดำดีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยอันหนูต้นนี้เขาได้กิ่งหรือเด้น่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เขาเป็นทรงเป็นบอนไซแล้วพี่น้องเพิ่นหังบ่ตัดบ่แต่งซื่อๆเห็นบ่ กิ่งเขาได้เบิดแล้วเด้พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ ว่าทางไหนจ้ะ ว้ากิ่งเขาได้เบิดแล้วพี่น้องว่า อุ้ย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่จ้ะเพิ่นบอกมาเบิ่งเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยบ่ได้รู้ราคาเลยล่ะมื้อน่ะ ว่า งามกระดอกกระเดีย โอ้สองต้นนี้ฉันก็มักหลาย เห็นบ่ สองต้นสามต้น สามกษัตริย์เรียงกันเลยพี่น้อง สามกษัตริย์ นี่หนึ่งกษัตริย์อันนี้ต้นมั่งคั่งหมากเล็กหมากน้อยเขาจ้ะพี่น้อง คุณน่ะ ได้ทรงแล้วคือกัน โอ้ยงามหลาย นี่ก็งามหลาย หันมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง คุณน่ะโอ้ยสากงาม สากสมบูรณ์มากๆเลย คุณน่ะ ป๊าดเขียดลงลงเลียงอยู่ พี่น้องเลยป่ะ งามอีหลี แม่น่ะ โอ้ป่ะพี่น้อง สมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ ป่ะ โอ้ งามขนาด กิ่งก็ได้เบิดแล้วพี่น้องเบิ่งกิ่งเพิ่นดูพ่อพี่น้อง เบิ่งกิ่งเพิ่นจ้ะเบิ่งกิ่ง พุ่นน่ะกิ่งอย่างใหญ่เลย โอ้ยงาม งามมากๆเลย งามอีหลี พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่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 ง สวยงามสวยอีหลีสวยงามจริงๆเบิ่งเบิ่งถึกแสงแดดพี่น้อง ยายเฒ่า <laughs> เห็นไหมเนาะ โอ้ยงามกระดอกกระเดี่ย ว้า โอ้ยตั้งแต่ตอเขาก็งามแล้วพี่น้องพวก สะอาดเกลี้ยงเกลาดีหลายงามหลายพุ่นน่ะบ่มีขี้ไคลเกาะ จักเม็ดเลย กิ่งเขาก็พวกพี่น้อง พวก พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งกิ่ง ว้าเบิ่งกิ่ง นี่พี่น้อง พุ่นน่ะ งาม โอ้ โอ้ฝากติดตามฝากไลค์ฝากให้กำลังใจจ้าพี่น้องเฮาก็สิหาไม้งามๆมาถ่ายลงให้เบิ่ง ผู้ใดอยากเห็นผู้ใดอยากเบิ่ง เข้ามาเบิ่งได้ขายพร้อมนะพี่น้องขายพร้อมขายพร้อม อันนี้เพิ่นก็บอกมาเบิ่งและจ้าทักราคาแต่ว่ามาเราบ่อยู่เจ้าของเราบ่อยู่นะจ๊ะเนาะอยู่แต่ยายเฒ่า เราก็เลยไม่รู้ราคาเลยแต่ว่าเราถ่ายคลิปให้ดูไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยงามหลายเดี๋ยวเบิ่งเฮาสิพาเบิ่งสามต้นเรียงกันเนาะจ้ะเนาะ สามต้นเรียงกันเขาต้องการขายนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ไปทางเดียวกันเลย ข่อย อันนี้ก็จะเป็นข่อยเนาะจ๊ะเนาะ จะเป็นข่อย นี่ก็จะเป็นหนูตะโกนหนูเนาะจ้ะจริงเขาได้หมดแล้วล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ได้ตัดบ่ได้แต่งซื่อๆค่ะเบิ่ง ถ้าเฮาไปแต่งเฮาว่าโอ้โหสุดยอดเลยล่ะเนี่ย นี่เนาะจ้ะ นี่คือตะโกหนูจ้ะ ต่อกับงามคือกัน นี่ก็เป็นหมากเล็กหมากน้อยต้นมั่งคั่งนะจ๊ะเนาะ กิ่งก็ได้หมดแล้ว ไม่ต้องถามเรื่องอายุนะจ๊ะ ไม้ซุมื้อนี้ตั้งแต่เปิดสวนมาเห็นโลดจ้ะ นี่ ไม้เก่าแก่เนาะจ้ะเนาะเปิดสวนมาก็เห็นเลยจ้ะ เขาเปิดสวนมาได้10 กว่าปีแล้วพี่น้อง เห็นตั้งแต่เพิ่นเอามาเลี้ยงใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ตะกี้ก็มีหลายต้นอยู่หรอกพี่น้องเพิ่นหนึ่งขายเบิดแล้ว 2-3 ต้นนี้เพิ่นอาจสิว่าแพงกว่าหมู่ นี่เนาะจ้ะ เนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สามกษัตริย์ จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า